มาแล้วครับเพลาแอล ครึ่งลงจากเครื่องมาเลย สวยๆ แห้งๆ มาเพียบเลย แอลญี่ปุ่นครับ เป็นเพลาลอยหัวสั้นนะครับ แขนสามสิบ เพิ่งลงจากเครื่องเมื่อกี้ <laughs> เปิดตู้แล้วก็ขนกันมาเลยครับ โอ้โห นี่ฮะ แอลแท้ครับ แขนสามสิบนะฮะ เราก็เอามาดัดแปลงทำเพลาลอยนะครับ ตัดใช้แขนของแอลหัวดุมจานเบรกน็อตต่างๆนานานะครับ แอลเขาสวยมากครับ แข็งแรงด้วยนะครับ ก็เพิ่งลงจากเครื่องเลยฮะ วันนี้สั่งเข้ามาสิบตัว สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ อยู่ข้างนอกตัวหนึ่งนะครับ วิ่งวิ่ง นี่ครับ แอลแขนสามสิบ สวยงาม เดี๋ยวเราก็เอามาดัดแปลงนะครับทำเป็นเพลาลอยหัวสั้น ทำเป็นแขนสามสิบก็ได้ แขนสามสิบเอ็ดก็ได้ทำใส่รถสไลด์ก็ได้รถแห่ก็ได้นะได้หมดเลยนะครับ เพลาลอยแอล สวยมาก ดูครับสดใสเลยฮะ สดใสฟิง สวยงาม มาแห้งๆเลยชุดนี้ ขอบคุณมากครับ